ต่อไปเป็นรางวัล Iconic Ultherapy Technique for Youthful Skin นะครับได้แก่ The Clover Clinic ครับผม
ค่ะก็ผ่านการรับรางวัลไปแล้วนะคะสำหรับรางวัล Iconic Praew Beauty Award สองพันยี่สิบสาม นะคะ ซึ่ง The Clover Clinic ของเราได้เป็น Iconic ultherapy นะคะ Technique for Youthful Skin นะคะ ก็เรียกได้ว่าใครที่อยากจะมีผิวอ่อนเยาว์นะคะ แล้วก็ลดอายุนี่ก็ต้องมาที่ The Clover Clinic สำหรับการทำ Ulthera เลยนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าขอบคุณคนไข้มาก ๆ เลยจากใจนะคะ ปีนี้เป็นปีที่ สอง แล้วนะคะ ที่เราได้รับรางวัลจากแพรวแห่งนี้นะคะ แล้วก็รวมไปถึงนิตยสารอื่น ๆ ด้วยนะคะ ก็บอกเลยว่าไม่มีคนไข้ไม่มีเราจริง ๆ ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบายค่ะ